เป็นเคสยูนไปยูน
พับเนี่ยเหรอ พับเนี่ยเหรอ
นี่ ฉันตาย โอ้ยนี่มันภูหวัดดีภู
หวัดดี
ทำไมนายอ้วนจังเลยอ่ะตัวใหญ่มาก ใช่แล้วฉันอ้วนแบบนี้แหละ โอ้ my god ทุกคน ฉันเจอภูด้วยทุกคน โอ้ my god รู้อ้วนมากเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ในช่อง dog dot exe สาม แล้วก็อยู่กับช่อง
cat dot exp แปดนั่นเองนะคะ
ไหนอะนี่ไง วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมอะไรนะ ลืมอะแมปอะไร ก็เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ตรงนี้
เคเล่น
ก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นแมปที่เราจะต้อง โยนของค่ะกะให้มันดีๆนะ แล้วก็โยนมาใส่พวกเราตรงตึกตรงนี้ ถ้าเกิดว่า พวกเราตกหมดแล้วเนี่ย เท่ากับคนที่โยนชนะ คนที่ยิงชนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยิงไม่ทันเวลาที่กำหนดให้แล้วก็พวกเราจะเป็นคนชนะและคุณก็จะเป็นคนแพ้นั่นเอง ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าแบบนี้จะสนุกหรือเปล่า ฉันอะเคยเล่นมาก่อนแล้วนะ มันสนุกมาก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะแมนแคทว่าจะสนุกหรือเปล่า แต่ตอนนี้เราเจอภูด้วยอะดูดิ
นี่
อุ้ยทุกคนสิ่งที่เขาโยนมามันคืออะไรนะ
โซฟาเหรอ
ไม่รู้อะ ดูจากไม้ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันโยกอะมันจะตกใช่ไหมเฮ้ยฉันเกือบตาย
ว้าย
ถ้าเกิดว่าโดนรถกระเด็นใส่ตัวเนี่ย โอ้ยอ้าวภูตายแล้ว เราต้องไปหาที่ปลอดภัยกว่านี้ เห็นไหมฉันโดนแล้ว
ยังไม่ตุยครับ
ทำไมนายถึงอ้วนจังเลย ฉันไม่ได้อ้วนน่ะ ฉันเป็นตุ๊กตา เราไปดูข้างในของเขากันไหมว่าเขาตัวจริงอะเป็นยังไง ฉันขอดูหน่อยดิ เร็ว นี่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 เฮ้ยเฮ้ นี่คือร่างจริงของภูเหรอ
ว้าย
อะไรอะแมนแคทนายตกเหรอ
ตก ใช่
มาดูกันเถอะ อู้เขายิงได้ตกเลยนะเนี่ย แต่ว่าเหลือคนสุดท้ายเห็นไหมเห็นไหมนู่นนู่นนู่น ยิงให้ได้นะเพื่อน เพื่อน
อุ้ยน่ารักจังเลย
ไป เฮ้ย ตอนนี้ เขากำลังจะตกลงไปแล้วนะครับ
ฉันสิงอยู่ในร่างของ เอ่มเจ้านี่
เฮ้ยเมื่อกี้โดนแล้วนะ ทำไมไม่ตาย ฉันไม่ยอมตายหรอก ฉันต้องเป็นชัยชนะ เวลาก็ใกล้จะหมดแล้ว ถ้าไม่รีบยิง ฉันชนะก่อนแน่ ไม่นะ ฉันต้องชนะให้ได้ เออ <laughs> กากชะมัดเลย สุดท้ายนายก็ชนะนะเพื่อน คนที่ชนะก็คือคนที่ยิงนะ ส่วนคนที่แพ้ก็คือพวกเราไงที่แบบไปยืนอยู่ เราต้องเอาตัวรอดให้ได้ด้วยนะคะ ก็คือแบบกระโดดพยายามไปอยู่ที่ปลอดภัย ไม่อย่างนั้นก็จะโดนเขายิงจนหมด ไปเราไปดูตอนรอบต่อไปกัน ว่าเราจะได้เป็นคนยิงไหม ฉันอยากเป็นคนยิงบ้าง โอ้ ฉันไม่ได้เป็นคนยิงเลยอะแมนเคส คนที่ยิงนะคะก็คือคน เฮ้ย ภู ภูได้ยิง นายอย่าทำร้ายฉันเลยนะ เกยดูภูสิ เมื่อกี้เธอเล่นเก่งอยู่ดีเหมือนกันนะเนี่ย ขอบคุณนะ อืม แล้วทำไมเบคอนนายไม่ลงมาเล่นอ่ะ ฉันขี้เกียจนะ เฮ้ย อุ้ยเกือบตุย ดูภูน่ากลัวมากทุกคนลงจากระยะไกล เขาตั้งใจปรับมาก ดูดูดู มาดูแมนแคทเราต้องตั้งใจนะ เราเหลือสองคนสุดท้าย เออไม่ใช่ ผู้หญิงคนนี้ยังอยู่ เกือบตุย
เกือบโดน
อุ้ยแล้วภูตั้งท่าจะมายิงพวกเราเลยอะกระโดดไว้นะ เราต้องแบบหาหลบไว้
นี่ดีนะยังไม่โดนอ่ะ
เจ็บคอเลย แมนแคทสู้ๆนะภูน่ากลัว้มาก
ได
ฉันได้ดูภูให้ ฉันจะยิงพวกแกให้หมดเลย ฉันต้องเป็นคนชนะ
วิเกือบ
แมนแคทนายระวังไว้นะ
ได้
อุ้ยภู ขอร้องเถอะ ไม่ ฉันจะชนะ แมนแคท
เกือบ
ฮะเมื่อกี้นายเกือบตุย
โดนแน่เลยอ่ะต้องกระโดดกระโดดไว้
ภูทำไมนายน่ากลัวขนาดนี้
เว้ยเกือบเกือบเก
นายนี่ระวังไว้นะ
ือบ ได้โอ้โห
อุ้ยดูเขาปรับ ภูภูปรับ
เขาปรับไปหาคนข้างล่างเขาเขาจะไม่โยนมาให้เราใช่ไหม
ฉันน่ะ จะฆ่าพวกนายให้หมดเลย นี่แน่
อืมยัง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 
ภูทำไมนายต้องทรมานพวกเราด้วย
ใช่
ดูดิ
เราเป็นเพื่อนกันนะ
ภู เวลาจะหมดแล้วภู ฉันว่าแมนแคทต้องชนะแน่ๆเลยอ่ะ งานนี้ว่าไหมทุกคน ใครว่าแมนแคทชนะฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ
โอ้ย
ใครตอบถูกแสดงคนนั้นเก่งมากเลย
ปุ๊บ
แมนแคทนายต้องชนะให้ได้เลยแมนแคทระวังไว้หุยหุยเบคอน
อุ้ยอู้ อู้อ้าวอ้าวโดนของ
อ้าว แมนแคทแพ้
อ้าวอ้าว
ภูชนะ ทำไมนาย ทำไมนายร้ายกาจขนาดนี้ฮะ
ใช่ฉันโกรธแล้วนะ
ฉันไม่ได้ร้ายกาจซะหน่อย นี่แน่ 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 แกล้งปูดีกว่า ไปค่ะ ไปดูรอบต่อไป เอ้า ฉันได้เป็นอีกแล้ว โอ้ ฉันอยากเป็นคนยิงบ้างอะแมนแคท
ฉันได้ยิงแล้วรอบหนึ่ง
ไปไป มาดูกัน นี่เบคอนเป็นคนยิง เบคอนมันจะยิงมาข้างบนแล้ว ได้ ภู
เราต้องรีบหนี
ผลักภูตกลงไปได้ไหมอืม ฉันเกือบตาย เฮ้ย ฉันเกือบตาย
เสียวบะเริ่มเบิ่มเลยอะอึ๊บ
เฮ้ย
ว้า
อะไรมันแค่ตายเหรอ
ตก
นี่ตรงนี้เป็นซอกหลืบที่ไม่สามารถโยนลูกบอลเข้ามาได้ เฮ้ยที่เบคอนยิงมันเป็นเหมือนลูกบอลเรืองแสงอะ เห็นปะเนี่ย มันเป็นไฟเหรอ เราหลบตรงนี้น่าจะปลอดภัยกับภัยพิบัติมากกว่า เฮ้ย ว้า พวกเราตายแล้วคาดไม่ถึงการเลยใช่ไหมภู ดูเหมือนว่าเสื้อผ้าที่ภูใส่มันจะมีรายละเอียดเป็นแบบ ผ้าแบบบ้าไหม
จริงด้วย
อีตัวภูอ้วนมาก
เหมือนทรายเลยอ่ะ
แต่หน้าจริงของนาง
เหมือนผ้าขนหนูเลยเนาะ ไปไหน ไปดูวิวเหรอ
เฮ้ย ฉันว่าเบคอนน่ะดูเอาจริงเอาจังมากเลยอ่ะ เขาอยากจะชนะใช่ไหมล่ะ ใช่แล้ว ฉันอยากจะชนะนี่นะ ก็นายอ่ะ ดูดิเพื่อน นายถ้าอยากชนะนายก็ยิงให้โดนสิ ดูดิยิงไม่โดนเลย เห็นไหมดู เฮ้ย ที่เพื่อนยิงออกที่ เฮ้ย นี่มันสปอนบ๊อบนี่นะ
อุ้ยจริงด้วย
นายโยนอะไรมา โอ้ เมื่อกี้
โยนเข้าร่องเลย
ฉันจะต้องชนะแน่ๆ สู้ๆแล้วกันนะเฮ้ย
นี่อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยตกเลยตายแล้ว
สุดท้ายคนที่ยิงก็ชนะอยู่ดี
อู้หู ต่อไปน่าจะเป็นด็อกด็อกที่จะได้ไปโยนแล้วแหละ
ฉันก็คิดอย่างนั้นนะ ขอร้องเถอะหวังให้เป็นอย่างนั้นนะ
น่าจะใช่แล้วแหละ ไม่มีใครได้เล่นนอกจาก ไม่มีใคร แล้ว
โอ้ไหนนายบอกว่าฉันจะได้ยิงไง
อ้าว
ฉันไม่ได้ยิงเลยอ่ะ
เสียใจด้วยนะ
ว้ายอุ้ยฉันเกือบตุยที่เขายิงมาคือโซฟา
เกือบเกือบ เกือบเกือบมันไม่ใช่โซฟาหรือเปล่า
อะไรมันคือโซฟาแมนแคทนายนี่บื้อหรือเปล่า ดูดิมันเป็นเป็นนั่นอะ
มันไม่ใช่โซฟาหรือเปล่า มันเหมือนก้อนขี้เลยนะ
อะไรมันคือโซฟา
เอ้ยฉันชนะสินะงานนี้
แมนแคทมันคือโซฟา ฉันดูยังไงมันก็เป็นโซฟา
อุ้ย มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
อะไรเนี่ยแล้วมามาเถียงฉันทำไม
ทำไม
ก็มันคือโซฟา
ก็เผื่อไม่ใช่ไง
ไม่ใช่อะไรเราแล้วมันคืออะไรเล่า ดู
ที่ไม่ใช่โซฟา
แล้วนายก็ไม่ตายเนาะ มันคือโซฟาแมนแค
อุ้ยจริงด้วยโซฟาจริงๆด้วย
ท เออไม่แคทแมนแคท
อุ้ ย
ถ้านายตายนะ ฉันจะปรับนายห้าสิบบาท
อุ้ยจะมาปรับทำไมตัวเองตายไปก่อนแล้วว้าย
เบคอนชนะอีกแล้ว นายต้องจ่ายฉันมาเลยห้าสิบบาท
ไม่จ่าย
จ่าย
ไม่จ่ายงั้นงั้นด็อกกี้แพ้แล้วจ่ายฉันมาพันหนึ่ง
เฮ้ย ไม่
จ่ายมา
แกว่าเฮ้ยแมนแคทจะมาจักรจี้ทำไม
ก็บอกอ่ะ บอกเองนี่ว่าให้จ่ายก็จ่ายแล้วไงเนี่ยจ่ายแต่ก็จี้แทน
เฮ้ย
อู้โซฟา
ทุกคนแมนแคททำร้ายเราอะ
ไม่ได้ทำร้ายนะ
อ้า เกือบตาย
อีดีแล้วกระโดดลงมาได้
นี่ นี่แหละแมนแคท
อุ้ยเจ็บ
เฮ้ยโอ้โห ตีโซฟาอีแล้วเราตายกันสอง อีแมนแคทเหม็นเน่ามากเลยสกปรก
ตัวเองก็เหมือนกัน
ไม่อาบน้ำเลยเหรอจ๊ะ
เหม็นน่ะแวะ
เออ อีทุกคนเราไม่อยากคุยกับแมนแคทเลยเดี๋ยวเราแกล้งแมนแคทกัน
ตัวเองก็เหมือนกันนะไม่อยากไม่อยากคุยด้วยเลย
วายเหม็นปะล่ะวายสมน้ำหน้าแมนแคทโดนตดใส่ด้วย เฮ้ยแมนแคทแกมีท่านี้ได้ยังไง
ว้า ว ก็ซื้อมาไงไม่รู้เรื่องอีกเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเขาโยนมาไม่ค่อยไม่ค่อยแม่นเลยเนาะว่าแมน
ใช่ใช่
แล้วแมนนายทำท่างั้นอะ
ยืนรอ
เฮ้ยเขาเหมือนจะเล็งมาทางนี้ แมนแคทนะนายจะตกแล
อู้ ว้าวอุ้ยเกือบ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 
้ว ดูดิมันโยกอะทุกคนเฮ้ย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 เกือบแล้วฉันว่าฉันจะไปอยู่ข้างล่างแล้วนะ
อู้เหมือนกัน ว้า
ป่าป่าป่าเดี๋ยวเราไปดูรอบต่อไปฉันจะได้เป็นคนโยนบ้างไหม ถ้าไม่ได้เดี๋ยวฉันไม่เล่นละ
เย้
โอ้ทำไมฉันไม่ได้โยนบ้างอะ
เอบข้ามไปเลยเหรอเนี่ย
แมนแคทนายโยนมาไม่โดนหรอกฉันเชื่อ
ปึ้ม อีคนตกมาแล้วหนึ่งครั้ง
ไม่กลัวไม่กลัว
อุ้ยเกือบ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 
ฉันว่าแมนแคทอะฆ่าฉันไม่ได้แน่นอน
ฉันว่าแมนแคทอะฆ่าฉันไม่ได้แน่นอน
คลิปนี้ฉันค่อนข้างจะเจ็บคอเลยนะ
อุ๊ยชนะเร็วมากชนะแบบเร็วไว
ไม่เป็นไรต่อไปฉันน่าจะได้ ว่าไหม
ใช่แน่นอนสาบาน ถ้าไม่ได้คือตบหน้าเลย
ได้
ได้
มาได้แล้ว
นี่
มาเลยจ้า นายโดนฉันแน่
ไม่โดนหรอกพอดีเก่งอยู่แล้วอะ
เห็นไหมล่ะฉันก็เก่งเหมือนนาย ฉันเก่งกว่านายอีกนะ ไปไปโยนเลยฮึบ เออเฮ้ย
อ้าวตกตกลงไปเอง
เฮ้ยอ้ายฉันชนะ
ตกลงไปเองตกลงไปเอง
ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับแบบอะไรนะแบบนี้
ก็ แบบอะไรอ่ะเอ็มแบบเดี๋ยวเดี๋ยวแปะให้นะ
อ่ะแปะไว้ให้ตรงนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม subscribe กด subscribe ไปให้ด้วยนะคะถ้าใครยังไม่ได้กดก็กดไว้ถ้ากดแล้วก็ขอบคุณมากเลยแล้วก็เดี๋ยวเราแจก Robux วันหลังแล้วก็จะได้รอรับ Robux กันนะจ๊ะ
ใช่
ให้คนมาเล่นกิจกรรมกันนะคะ
นั่นเอง
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาแล้วก็อยากให้เล่นแบบอะไรก็คอมเมนต์มาได้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย